เธอเป็นอะไรอ่ะทำไมหน้าดูเครียดเครียดจัง
ไม่อะเราเบื่อเบื่อเซ็งๆเราอยากอยู่คนเดียว
เธอเป็นอะไรอ่ะทำไมช่วงนี้เธอดูเงียบเงียบไปจังเลย
เราดูดพอร์ตอะ เพื่อนว่ามันทำให้หายเครียดแต่ว่าเราแย่มากเลยอะ
อืม อืมทำไงดีอ่ะถ้านั้นอ่ะเราไปพบครูแอนกันดีไหม
ได้ อยากเลิกสูบพอร์ตแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงดีค่ะ
หนูรู้ไหมลูกว่าการสูบพอตหรือบุหรี่ไฟฟ้ามันจะส่งผลต่อร่างกายหนูอย่างมากมาย แรกเริ่มที่หนูสูบพอตหรือบุหรี่ไฟฟ้าหนูจะเริ่มไอและมีอาการเหนื่อยง่าย เมื่อหนูสูบไป ถ้าหนูมีโรคประจำตัวเป็นโรคหอบหืดหรือโรคภูมิแพ้อยู่แล้ว ตัวโรคจะยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นเพราะหนูสูบบุหรี่ไฟฟ้า การสูบบุหรี่ไฟฟ้าหรือพอตเมื่อสูบเข้าไปแล้วจะทำให้หนูเสี่ยงกับโรคหลอดเลือดหัวใจ และจะทำให้การเต้นของหัวใจหนูทำงานผิดปกติทำให้หนูเสียชีวิตได้เลยนะลูก ทางที่ดีครูอยากแนะนำให้หนูออกมาจากวงการนี้ โดยการที่หนู ออกมา ดูหนัง มาเรียนหนังสือ มาวาดรูป เมื่อหนูอยากดูดบุหรี่ไฟฟ้าครูอยากแนะนำให้หนูเคี้ยวหมากฝรั่งหรือหาลูกอมมาอมไว้นะลูก เพราะมันจะช่วยทำให้หนูอยากดูดบุหรี่ไฟฟ้าได้น้อยลง และการเรียนหนังสือแม้แต่การอ่านหนังสือ หนังสือการ์ตูน หรือหนังสือที่ให้ความรู้ การไปดูหนัง ไปเที่ยวกับเพื่อน ไปเล่นกีฬา ก็จะทำให้หนู ห่างไกลจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้าได้ ครูเชื่อว่าถ้าหนู ทำตามที่ครูบอกและมาปรึกษาครู หนูจะต้องเลิกบุหรี่ไฟฟ้าได้แน่นอนค่ะ ปัจจุบันมะเร็งปอดเป็นมะเร็งที่ฆ่าชีวิตของคนเป็นอันดับหนึ่ง ด้วยตัวบทของโรคที่จะทำให้ร่างกายทรุดโทรมอย่างรุนแรง บุคคลที่เป็นมะเร็งปอดจึงอยากย้อนเวลากลับไปเพื่อที่จะไม่สูบบุหรี่ไฟฟ้าหรือบุหรี่ทั่วไปอีกเลย ฉะนั้นการที่เรา หันมาเล่นกีฬา พูดคุยกับเพื่อนๆ ตั้งใจเรียนหนังสือ หรือมีปัญหาอะไรเราควรปรึกษาพ่อแม่ หรือครูบาอาจารย์ เมื่อเราอยากจะสูบบุหรี่ เราก็ควรที่จะหาทางออกในการเคี้ยวหมากฝรั่ง อมลูกอม สังสรรค์กับเพื่อนในทางที่ถูกต้อง ก็จะทำให้ชีวิตของเราห่างไกลจากมะเร็งปอดได้แล้วค่ะ
พ่อผิดเองลูก ที่พ่อไม่ได้สังเกตลูก ต่อไปพ่อจะอยู่ตรงนี้ เป็นเพื่อนลูกนะ เอาใหม่นะลูกนะ
ยาเสพติดไม่ได้แค่ทำลายตัวเรา แต่ยังทำลายคนที่รักเราด้วย ขอแค่เรากล้าที่จะขอความช่วยเหลือ ชีวิตก็มีทางออก ถ้าใครรู้ตัวว่ากำลังมีปัญหา ครูและโรงเรียนพร้อมช่วยเสมอ ทุกคนมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ได้หยุดยาเสพติด เริ่มต้นชีวิตที่มีความหมาย